ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบคลิปการเล่นเกม SOCCER MANAGER 2023 อีกเช่นเคยนะครับ คลิปในวันนี้ก็จะเป็นการไปเจาะลึกเกี่ยวกับตัวเกม SOCCER MANAGER 2023 นะครับ ที่ได้ปล่อยตัวอัปเดตเวอร์ชัน 1.0.7 มาให้เราเล่นนะ ดูซิว่าเขาจะมีการเพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขอะไรมาบ้างนะครับ ที่ผมเจอมานะฮะ แล้วก็อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับตัวเกมนะครับว่าตัวเกมได้มีการแจ้งเตือนหรือว่าเพิ่มลิขสิทธิ์ของเสื้อทีมอะไรในลีกไหนบ้างนะครับ ที่ออกมาใน YouTube ของ SOCCER MANAGER แล้วก็เพจของทางด้าน SOCCER MANAGER นะครับ โอเคครับ และเหมือนเดิมครับ ก่อนรับชมคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทั้ง 2 ช่องทางหลักเหมือนเดิมครับ ทั้งเพจ Facebook อ้นเกมนะครับ ที่คอยสตรีมเกม SOCCER MANAGER เป็นหลักนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ CKJS Channel นะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้สตรีมเท่าไหร่นะ เพราะว่างานประจำมันเยอะเนาะ แล้วก็มียุ่งๆนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้สตรีมเท่าไหร่ ก็มาทำคลิปนะครับ นี่ก็ ประมาณ 3-4 วันแล้วนะที่ไม่ได้ทำคลิปนะ ก็เลยมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆให้ดูนะว่า หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาแล้วเบื้องต้นเนี่ย ที่แปลมาเนี่ย ที่มีการวางแผนแท็กติกเพิ่มขึ้น แล้วก็ที่มีอาจจะมีลิขสิทธิ์ของเสื้อทีมจากบุนเดสเพิ่มขึ้นเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับอันแรกนะครับ ผมจะพามาดูคลิปที่ทางด้าน SOCCER MANAGER ครับ เขาได้อธิบายเกี่ยวกับว่าเขาจะได้ลิขสิทธิ์นะครับ เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของกับลายเสื้อสปอนเซอร์ต่างๆของทีมจากบุนเดสลีกาทั้งหมดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่ผมไปเล่นมาก่อนหน้านี้ มันก็ยังไม่มีการอัปเดตเสื้อนะครับว่านักเตะเสื้อนักเตะจะเหมือนจริงทุกสโมสรนะที่ผมเล่นมานะเพราะว่ายังเหมือนเดิมโลโก้ยังเป็นโลโก้อาจจะมีโลโก้เสื้อที่สโมสรแต่ว่าลายเสื้อยังไม่ใช่ลายเสื้อจริงๆของทีมในบุนเดสลีกานะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าในคลิปนี้นะที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยลายเสื้อของนักเตะในทีมมีทีมไหนบ้างที่ได้ลิขสิทธิ์แท้จากบุนเดสลีกาแล้วก็ลีกอื่นมีอะไรทีมมีทีมไหนบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นทางด้านมิเกลอาร์เตต้านะครับ เขาก็จะบอกเกี่ยวกับ ลิขสิทธิ์เสื้อของทีมในบุนเดสนะครับได้มาหมดเลยนะหลายทีมนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะให้ไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ย้อนกลับไปให้ดูนะฮะ เดี๋ยวขอดูเสื้อนิดๆนะครับมีทีมอะไรบ้างนะฮะ ที่เห็นตรงนี้นะฮะหลักๆก็จะเป็นทางด้านดอร์ทมุนด์บาเยิร์นแฟรงก์เฟิร์ตแกตบัตเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เอาบวกนะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามเนี้ยถ้าเกิดใครเล่นลีกบุนเดสลีกานะครับทุกทีมนะฮะก็จะได้เสื้อลิขสิทธิ์นะครับตามนี้ทุกทีมในบุนเดสลีกานะแต่ผมไม่แน่ใจว่าลีกรองอย่าง บุนเดส2หรือบุนเดส3เนี่ยจะมีเสื้อลิขสิทธิ์แบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยถ้าเกิดใครสังเกตได้ดีนะไปเล่นบุนเดสลีกาเวลาเราเล่น ทีมในบุนเดสเนี่ย formation หรือ line up นักเตะเนี่ยก็จะเป็นนักเตะที่ใส่เสื้อสโมสรนะครับถ้าเป็นลีกอื่นก็จะมีแค่หน้าตานักเตะอย่างเดียวนะแต่ถ้าเกิดเป็นลีกของบุนเดสลีกาเนี่ยนักเตะก็จะมีรูปหน้าตานักเตะแล้วก็ใส่เสื้อสโมสรนั้นๆในทีมไปเลยนะครับก็คือว่าได้ลิขสิทธิ์แท้อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเสื้อในการแข่งขันน่ะยังไม่เห็นว่ามีการทำเป็นลิขสิทธิ์แท้ให้ดูนะแต่ว่าต้องรอตัว เปิด จริงๆนะว่าพอเปิดเกมให้มันดาวน์โหลดจริงๆแล้วตรงนี้เขาจะมีเพิ่มให้หรือเปล่าแต่ที่แน่น่าจะมีมาแน่ๆครับสำหรับลิขสิทธิ์เสื้อแท้ของทีมจากบุนเดสลีกานะครับ นี่ก็จะตามนี้เลยนะครับ ก็ที่สังเกตมาก็จะมีลีกอื่นนะถ้าเป็นภาค 2022 ก็จะเป็นทางด้านอินเตอร์นะครับแล้วก็บูแฮมตันแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นนะแต่ภาคนี้รู้สึกเขาจะให้ทั้งบุนเดสทั้งหมดเลยนะครับ นี่สังเกตว่าจะมีเสื้อนักเตะจริงๆนะครับนี่ก็เป็นอินเตอร์นะครับ อินเตอร์ก็เป็นอีกทีมหนึ่งครับจะลิขสิทธิ์เสื้อสมจริงในเกมนะครับแล้วก็อังกฤษจะเป็นบูแฮมตันเวอร์เดอร์นะครับ ที่จะได้ลิขสิทธิ์เสื้อสมจริงเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากเล่นทีมไหนที่ มีเสื้อโซโก้จริงๆก็เลือกได้จากบุนเดสเป็นหลักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าในการเล่นเกม Soccer Manager 2023 เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันได้ว่าตัวในเกมเนี่ยมีความคืบหน้าอะไรบ้างที่เวอร์ชัน 1.0.7 เขาทำมาให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมนะว่าเวอร์ชัน 1.0.7 ของ Soccer Manager 2023 จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับโอเคผมขอ เข้าไปเลือกสโมสรใหม่อีกรอบนะครับ เหมือนเดิมครับ รอบนี้เป็นทางด้านเชลซีด้วยกันนะ เพราะมีข่าวนะว่าโทมัสทูเคิลนี่โดนปลดเรียบร้อยแล้วนะครับแหม ก็น่าเสียดายนะ เขาก็ไม่น่าโดนปลดเร็วไปหน่อยนะแต่ว่าผลงานช่วงหลังก็ไม่ดีแต่ว่ามันก็ไปถึงขั้นแย่นะครับผมว่านะ มันก็ไม่ได้แพ้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างว่านะบอร์ดบริหารเขาอาจจะไม่พอใจนะแต่ว่าเขาก็เป็น ผู้จัดการทีมคนหนึ่งครับที่พาเชลซีประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้โทมัสทูเคิลนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับก็มีข่าวว่าเชลซีได้ เกรแฮมพอตเตอร์หรือเปล่าฮะถ้าชื่อจำชื่อไม่ผิดนะเป็นกุนซือของไบรตันมาเป็นกุนซือ ถาวรให้กับเชลซีนะครับจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับไบรตันนะแล้วก็ทูเคิลนี่ไม่แน่นะอาจจะตกงานไม่นานนะอาจจะมีข่าวไปคุม ทางด้านลีกอื่นหรือเปล่าอาจจะเป็นทางด้าน เรนเจอร์ไหม ขออภัยครับคุณพูดผิดอาจจะเป็นทางด้าน เลสเตอร์นะเพราะว่าเลสเตอร์ก็มีข่าวว่าทีมผลงานไม่ดีนะครับแล้วก็ปีนี้ ไม่ได้ซื้อใครเข้ามาเสริมเลยนะครับแทบจะไม่ได้ซื้อใครเลยออกแต่ขายอย่างเดียวนะครับแล้วก็ เบรนแดน ร็อดเจอร์ก็มีข่าวว่าจะโดนปลดด้วยนะครับอาจจะมีทางด้านโทมัสทูเคิลไปคุมเรนเจอร์แล้วก็เบรนแดน ร็อดเจอร์ไปคุมทางด้านไบรตันก็ได้นะครับอาจจะเป็นประมาณนี้นะก็คือคาดเดาตามที่สื่อเขาออกมานะครับ โอเคแล้วไปดูกันต่อเลยครับก็สำหรับภาคใหม่นะฮะ เวอร์ชันใหม่ของทางด้าน Soccer Manager 2023 นะครับเวอร์ชัน 1.0.7 นะที่มีเพิ่มเติมมาผมจะแนะนำไปดูนะครับก็จะเป็นทางด้าน เกี่ยวกับแท็กติกนะครับ ส่วนอื่นในข้อมูลเนี่ยผมเข้าไปดูแล้วยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ แต่ว่าที่เด่นๆเลยก็จะเป็นทางด้าน ของวันแท็กติกของทีมนะครับอ่ะอันนี้คือหน้าที่2นะ หน้าที่2นะฮะ หน้าแรกก็จะเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ หน้า 3 ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าแรกก่อนนะฮะหน้าที่2นะครับ ก็จะเป็นทางด้านplayer role นะครับ ปกติ player role เนี่ย เวลาเรากดเข้าไปแล้วครับ มันสามารถเลือกสไตล์การเล่นของนักเตะได้เลยที่ตัวผู้เล่นนะครับ แต่ว่าพออัปเดตเป็น 1.0.6 รู้สึกว่า player role มันจะเป็นแบบว่าพอกดเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นหน้าเต็มๆครับ แล้วก็ให้เราดูชื่อนักเตะ แล้วก็สไตล์การเล่นนักเตะว่าถ้าเราเลือกแบบนี้จะได้อะไรนะ แล้วก็นักเตะคนนี้ เล่นสไตล์อะไรเป็นหลักนะครับ แต่พอเป็นการแก้ไข 1.0.7 เนี่ย พอเรากดทางด้าน player role ไปครับ เขาจะแบ่ง ส่วนหนึ่งนะฮะ player role ทางขวานะครับ แล้วก็แผนผังผู้เล่นอยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีทั้งชื่อนะครับ สไตล์การเล่นที่นักเตะถนัดอยู่นะว่าสไตล์นักเตะคนนี้ ในทีมเราเขาถนัดตำแหน่งอะไรนะ แล้วก็ player role ที่เราเซตให้เขาอ่ะคือ player role สไตล์แบบไหนนะครับ นี่ก็จะบอกเป็นภาษาอังกฤษนะว่าถ้าเราตั้งแล้วนักเตะเล่นสไตล์นี้จะเป็นสไตล์แบบไหนในทีมเรานะครับ นี่ ถือว่าเป็นการแก้ไขที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเป็นเวอร์ชัน1.0.6 เนี่ยเขาจะกดปุ๊บ มันจะเต็มหน้าจอนะเราก็จะไปเห็นว่านักเตะคนนี้อยู่ตำแหน่งอะไรในทีม ควรเล่นสไตล์อะไรต้องกลับมาดูพลิกไปพลิกมา 2 หน้า แต่นี่เขาแบ่งครึ่งมาให้นะครับ ก็ถือว่ามีการปรับปรุงที่ดีขึ้นนะฮะอันนี้ผมว่าเห็นด้วยที่เขาปรับปรุงมานะครับนี่นะฮะ ซึ่งแต่ละตำแหน่งแต่สไตล์ก็มีความแตกต่างกันไปเหมือนภาคเก่านะครับ แต่ว่าอันนี้เขาทำแยกมาให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะฮะอย่างเช่นคายฮาวเวิร์ดนะครับ เป็นกองหน้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกกองหน้าทั่วไปกองหน้าตัวเป้ากองหน้าตัวจบสกอร์หรือว่าเป็นกองหน้าตัวต่ำนะครับ ก็สามารถปรับได้เลยตรงนี้นะฮะโอเค ส่วนจุดอื่นๆนะครับเขาก็จะย้ายทางด้านแผนการเล่นอยู่ทางขวานะครับ นี่นะฮะ มีการเซฟได้3เซฟแล้วก็สไตล์แผนการเล่นนะครับ ที่เราสามารถเซตได้นะครับ จุดต่อมาครับที่น่าสนใจเลยนะฮะ นอกจากทางด้านกลยุทธ์ที่เขามีมาให้เราแล้ว อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปเบื้องต้นนะ ตรงทางด้าน instruction ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็น general นะครับ attack defense นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าที่เขาเพิ่มเข้ามาแต่ละหัวข้อมีความหมายอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด รูปนี้ให้ดูก่อนนะ เป็นรูปเกี่ยวกับคำแปลศัพท์นักเตะเบื้องต้นนะครับ โอเคครับ รูปด้านซ้ายก็คือคำแปลค่าพลังของนักเตะเบื้องต้นนะครับ ทางขวาเนี่ยก็คือ general นะครับ จะสังเกตได้ว่า general เนี่ยเขาจะเพิ่มเข้ามานะฮะอีกประมาณ 2 ช่องนะครับ แต่ว่าจะมีช่องหนึ่งที่เขาเปลี่ยนภาษาไปนะ แต่ว่าคำศัพท์ยังเหมือนเดิมนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะ อันนี้ก็คือการโจมตีใช่ไหมครับ จะเน้นในสนามตรงกลางเป็นหลัก หรือว่า normal นะครับ หรือว่า เล่นเต็มพื้นที่อะไรประมาณนี้นะ ดูตามลูกศรได้นะ สีน้ำเงินนะครับ ต่อมาครับ mentality นะฮะก็คือสไตล์การเล่นของทีมจะเล่นแบบ very defense ไหม defense ธรรมดา normal attack หรือเป็น very attack นะครับ อันนี้คือเดิมๆนะฮะแล้วก็การส่งบอลครับหรือการเคลื่อนที่นะฮะก็คือจะส่งบอลแบบเร็วช้าหรือว่า slow นะครับ ต่อมาครับอันนี้นะฮะก็คือมันจะคล้ายกับความคิดสร้างสรรค์นะแต่มันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนความหมายไปนะฮะ อันนี้ก็จะเหมือนกับว่าความยืดหยุ่นในแผนการเล่นก็คือมีความลื่นไหลอะไรมากกว่านี้ไหมหรือว่ายืดหยุ่นในเกมก็คือไม่ได้ fix ตายตัวว่าคุณจะต้องเล่น ตามแผนหรือว่าจะเล่นตามความคิดการสร้างสรรค์อะไรพวกนี้เขาชอบผจญภัยอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกมันก็จะมี2แบบอย่างเงี้ยมันก็จะเน้นแบบว่าเน้นตามแผนเป็นหลักนะครับไม่ได้ว่าเล่นด้วยความยืดหยุ่นหรือว่าอิสระอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือแบบปานกลางนะฮะอันนี้คือแบบว่าโอ้โหเน้นอิสระชอบผจญภัยอะไรประมาณนี้นะคือว่ามีลูกพลิกแพลงอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน work rate นี่ก็คือความขยันนะครับมันจะมีแบบว่าไม่ขยันปานกลางหรือว่าแบบขยันมากๆก็คืออันนี้นะฮะนี่นะครับ ที่ work rate ก็คืออันนี้นะฮะนี่ครับความขยันนักเตะนะนี่เห็นครับมันจะเหมือนกันเลยนะความขยันนักเตะนะฮะก็คือเหมือนนักเตะจะวิ่ง ขึ้นลงแล้วก็ขยันในการเข้าหาบอลแล้วก็เล่นเกมมากขึ้นนะครับ ต่อมาครับ อันสุดท้ายนะครับ ถ้าแปลตามศัพท์ค่าพลังก็คือความคิดสร้างสรรค์ในเกมนะฮะ นี่ครับ ก็คือถ้าอันนี้ปุ๊บก็คือไม่ค่อยคิดสร้างสรรค์เท่าไหร่ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดปรับเป็นสูงสุดนะฮะ ก็คือนักเตะจะเล่นด้วยความสร้างสรรค์ที่เยอะขึ้นนะฮะตรงนี้ก็อาจจะเหมาะกับนักเตะที่มี ค่าพลังเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์เยอะๆนะฮะหรือไม่ ถ้าไม่มีนักเตะประเภทนี้ค่าพลังเยอะก็อาจจะ ลองใช้แผนให้ดูก็ได้เผื่อรูปเกมเราจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมทดลองแปลให้ดูนะว่าหลักๆแล้วมันจะหมายความว่ายังไงบ้างฮะอันนี้ผมจะปรับแบบว่าสูงสุดไปเลยนะฮะจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ โอเคเดี๋ยวแปลหน้าจอก่อนนะฮะ ลบอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับโอเค ก็จะสังเกตได้ว่านะที่เพิ่มมาใหม่ก็คือความคล่องตัวในการก่อตัวเหมือนความคล่องตัวในการเล่นหรือว่ายืดหยุ่นนะก็จะมีความคล่องตัวมากนะครับก็คือนักเตะเนี่ยจะสลับขึ้นลงอะไรประมาณนี้เนาะ แบบว่าสลับกันเล่นตามตำแหน่งต่างๆนะครับ ถ้าสูงสุดก็คือการผจญภัยก็หมายความว่านักเตะมีความยืดหยุ่นหรือความคล่องตัวในการเล่นสูงนะครับหรือถ้าเกิดจะไม่ปรับแบบนี้จะปรับแบบว่านักเตะ มีความคล่องตัวสูงแต่ว่าเราไม่ใช้แล้วคือเล่นตามแผนเป็นหลักไม่ต้องแบบว่าสลับหรือว่าเล่นคล่องตัวมากเกินไปนะครับ ต่อมาครับอัตราการทำงานก็คือความขยันของนักเตะนะคุณจะให้นักเตะเนี่ยขยันแบบธรรมดา หรือว่าไม่ขยันเลยหรือว่าขยันมากก็เป็นความเร็วนะครับ ส่วนสุดท้ายครับความคิดสร้างสรรค์นะฮะก็คือถ้าตัวหนานี่ก็หมายความว่าให้นักเตะเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์สูงสุดในการเล่นเกมเกมนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เนาะผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้แปลตรงศัพท์เท่าไหร่แต่ว่า อาศัยที่ว่าศัพท์ที่มันใกล้เคียงกับเกมที่เราจะเล่นก็อาจจะอ้างอิงมาจากพวก Football Manager อะไรพวกนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองปรับเป็นแบบอื่นดูนะนี้แบบต่ำนะครับ แบบต่ำๆเลยนะดูซิว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ ปรับสูงสุดแล้วถ้าปรับต่ำสุดคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาดูปรับต่ำๆกันดูนะครับ นี่นะฮะ สังเกตได้ว่าถ้าเกิดเราปรับต่ำสุดเนี่ยความคล่องตัวในการเล่นเกมก็จะเน้นแบบมีวินัยเป็นหลักหรือว่าเน้นตามแผนเป็นหลักแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อัตราการทำงาน ถ้าเราเลือกต่ำสุดก็จะเป็นช้าหรือว่าไม่ค่อยขยันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ถ้าเราปรับต่ำสุดก็คือไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์ครับ คือเล่นเกมแบบระมัดระวังไม่ค่อยกล้าเล่นลูกพลิกแพลงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เป็นการแปลเบื้องต้นนะครับ ผมว่าอันนี้มันดีขึ้นนะ มันทำให้เราสามารถปรับแท็กติกได้หลากหลายมากขึ้น อาจจะทำให้รูปเกมของเรามีความแตกต่างกว่า ก่อนที่มันจะมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน1.0.7 นะครับ ต่อไปครับ Attack นะฮะ Attack ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ แต่ที่มีเพิ่มเข้ามานะฮะ ก็จะเป็นทางด้านนี้นะครับ Build up นะฮะ Build up play ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเป็นเกมรุกของเราเกมบุกเนี่ยเราจะ build up เกมจากรุกเป็นรับ หรือจากรับเป็นรุกเนี่ยให้มันเร็วหรือมันช้านะ ยกตัวอย่างก็คือถ้าเป็นเกมรุกเนี่ย ก็อาจจะ build up การขึ้นเกมด้วยความเร็วนะ ก็คือไม่ต้องเซตบอลนานนะฮะ ไม่ต้องต่อบอลนานก็คือ build up 1 2 3 จังหวะแล้วขึ้นไปหน้าประตูทำประตูได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับต่อมาครับ counter attack ก็คือการโต้กลับนะครับ สมมติว่าเราโดนโจมตีอยู่ก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกแล้วก็สวนเกมก็คือ counter attack นะครับไอประมาณนี้นะก็ปรับเป็น yes ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมแปลให้ดูนะว่า build up play ถ้าปรับสูงสุดกับ counter ปรับว่า yes นะครับสำหรับหน้า attack ครับ นี่นะครับ ก็คือถ้าแปลตามศัพท์มันอ่ะก็สร้างเสริมการเล่นก็คือเล่นแบบเร็วนะครับ หรือ build up เกมแบบเร็วเนาะแล้วก็การตอบโต้นะครับ ก็คือใช่ก็คือเปิดใช้การ counter attack นะครับ ประมาณนี้นะฮะโอเค ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่เหลือก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ passing style ก็คือการส่งบอลนะ สั้น mid direct long ball นะครับ attack style นะฮะคุณจะโจมตีด้านข้างทั้งสองข้างไหมหรือซ้ายขวาหรือตรงกลางนะครับ กองหน้าครับ เน้นยิงในกรอบ หรือว่ายิงครั้งที่มีโอกาสนะครับ หรือแบบผสมก็ได้เนาะส่วนการขึ้นเกมด้านข้างยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ beeline crosser นะครับ play early cross แล้วก็ work ball to box นะครับประมาณนี้เนาะส่วน defense นะครับ ก็มีเพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น sweeper keeper นะครับ ถ้าเราเปิดใช้ มันก็จะหมายความว่าถ้าเกิดเป็นเกมรับเนี่ย จะใช้ผู้รักษาประตูของเราครับเหมือนก็เป็นกองหลังตัวสุดท้ายนะ ที่คอยออกมาตัดเกม เหมือนเป็นกองหลังตัวสุดท้ายคอยมาเคลียร์เวลากองหลังเราดันขึ้นสูงเนาะแล้วมีการจ่ายบอลโยนเข้ามาในกรอบเขตโทษเนี่ยกองหลังเราก็จะใช้ความสามารถนะครับในการออกไปตัดบอลเหมือนเป็นปราการหลังตัวสุดท้าย ยกตัวอย่างที่เห็นภาพก็คือมานูเอล นอยเออร์ผู้รักษาประตูของด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ชอบมาออกตัดบอลหน้ากรอบเขตโทษได้ดีนะครับอะไรประมาณนี้เนาะส่วน time wasting เนี่ยก็หมายถึงการถ่วงเวลาหรือการเสียเวลานะครับ ก็หมายถึงว่าถ้าคุณปรับเป็นแบบ low เนี่ยก็คือทีมเราอ่ะไม่ค่อยเน้นถ่วงเวลาเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ค่อยเล่นให้เสียเวลาเท่าไหร่นะครับ ถ้า normal ก็คือปานกลางนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปรับเป็นสูงสุดเนาะก็คือจะถ่วงเวลาเยอะนะครับ ก็คือใช้แบบว่าถ่วงเวลาแบบให้รูปเกมดึงช้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแปลหน้าจออันนี้สำหรับ Defense ให้ดูนะครับ ก็แปลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ บางทีก็ อาศัยหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะ แล้วก็แปลตามคำศัพท์เบื้องต้นนะว่าถ้าปรับแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างเห็นได้ว่าอย่างเช่นคนเก็บกวาดก็คือ sweeper นะ คือการเข้ามาเก็บกวาดหน้าแนวหลังของตัวเองนะครับ ต่อมาก็คือเสียเวลานะก็คือสูงนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ sweeper keeper ก็คือผู้รักษาประตูออกมาเป็นกองหลังตัวสุดท้ายคอยสกัดเกมรุกคู่ต่อสู้นะครับ ส่วน time wasting ก็คือการถ่วงเวลาหรือว่าเสียเวลานะ ถ้าเกิดเราปรับ เป็น low ทีมแล้วก็จะไม่เน้น เรื่องการเสียเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็เล่นแบบว่าไม่ถ่วงเวลาเนาะถ้า normal ก็ปานกลางอาจจะมีถ่วงบ้างไม่ถ่วงบ้างอะไรประมาณนี้เนี่ยถ้าเกิดปรับเป็น high เนี่ยก็แบบว่าทีมเรานะครับ ถ้าเกิดเป็นเกมรับเนี่ย หรือว่าทีมนำอยู่เนี่ยทีมเราก็จะเน้นแบบว่าถ่วงเวลานิดนึงดึงช้าอย่างนี้ครับเล่นเกมช้าเปลี่ยนคนทุ่มบอลหรือว่าเปลี่ยนคนเตะลูกนิ่งบ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการแปลเบื้องต้นเนาะ ใครสนใจก็คอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้นะครับถ้าไม่เข้าใจก็ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะแล้วก็ส่งมาทางเพจได้นะผมจะแปลให้ดูก็อธิบายเบื้องต้นให้ฟังนะครับ ก็อาศัยเอาข้อมูลมาจากตัวเกม Football Manager ก็มีบางส่วนนะครับ แล้วก็บางส่วนก็เอามาจากคำแปลที่หาได้จากอินเทอร์เน็ตทั่วไป แล้วก็มาลองปรับใช้ดูถ้าปรับแบบต่ำสูงแล้วความหมายคืออะไรในเกมฟุตบอลนะครับ ก็อาจจะมีผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเนาะก็ ฝากรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ส่วนอื่นๆนะฮะของตัวเกมทุกอย่างยังปกตินะครับ ส่วนฟุตบอลรายการยุโรปยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ยังไม่มีนะครับ มันยังใส่เป็นทางด้านสกอตติชลีกคัพอยู่นะฮะตอนนี้ แล้วก็นักเตะที่เข้ามาในทีมนะฮะตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะ ถ้ายังมีเพิ่มเติมเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ตลาด ปิดไปแล้วสักระยะหนึ่งนะก็อาจจะหลังเกมเปิดตัวประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์อาจจะมีอัปเดตเครื่องข้อมูลนักเตะนะเพราะว่า1นะฮะโค้ชก็มีโดนปลดกันไปแล้วนะครับอาจจะไม่ใช่ทูเคิลคนเดิมนะเชลซีนะครับแล้วก็นักเตะ ที่ซื้อเข้ามาหรือว่าขายออกเนี่ยก็อาจจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะเพราะว่านักเตะบางคนซื้อมาแล้วของจริงแต่ว่าในเกมยังไม่เข้ามานะครับ ที่ซื้อเข้ามาเยอะหน่อยก็จะเป็นทางด้านฟอเรสนะฮะหรือไม่ก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ก็ยังไม่มีใครเพิ่มเติมนะฮะทีมเหล่านี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ของเชลซีนะครับก็ยังไม่มีโอบาบิยองเข้ามานะครับ ก็ต้องรอก่อนนะก็ซื้อโอบาบิยองมาเรียบร้อยนะครับเชลซีแต่ยังไม่มาต้องรออัปเดตเกมต่อไปนะครับ และนี่ก็คือคลิปการเล่นเกมนะฮะ Soccer Manager 2023 ในเวอร์ชัน 1.0.7 นะที่อธิบายว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับที่ปรับปรุงดีขึ้นแล้วก็อธิบายแผนและแท็กติกต่างๆเกี่ยวกับ General Attack แล้วก็ Defense นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ